นี่ใครว่าเต่าเดินช้านี่แทบวิ่งแล้วนะ นี่ดีให้ อย่ากัดมือนะ อย่ากัดมือนะโอเค
ลิงโต้
นี่
มามีมามีจ๋าลิงโต้จ๋า
วอลลาบี้ วอ ลลาบี้เผือกตัวนั้นเผือกตัวนี้ไม่เผือก
มามี มามี
ลองดิลองให้สิคะ
สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่ที่เซเฮนะครับนครชัยศรีเรามาอยู่หน้ากรงฟลามิงโก้พอดีเลย นี่ ไหนฟลามิงโก้ เดี๋ยว ให้เพื่อนๆดูสิฟลามิงโก้ นี่ โอ้โหฟลามิงโก้เยอะเลย ตกใจ เขา
ขอเล่นชิงช้าหน่อยนะ
มา
เดี๋ยวเอาไปเล่นชิงช้าอ่ะมาทาง
เล่นเลยลูก เล่นชิงช้า ที่นี่ก็มีสัตว์หลายชนิดนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีสัตว์ชนิดอะไรบ้าง อ้าวแข่งได้ไหม
นกพวกนี้คุยได้นะ
ปลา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 มีปลาไหนตู้เลย
มีปลาหลายตู้เลยเนี่ยตู้ปลาทั้งนั้น
ปลา
อ่ะพอ
อยากให้มันเล่นชิงช้าอีก
ไปดู อ้าวนี่กระตั้วนกกระตั้ว
มาเร็ว มาเร็ว สวัสดีครับ สวัสดีครับยาง
นี่พี่เขาก็คุยให้
อันเนี้ยชอบเขี่ยให้เขี่ยเล่นครับ
อ๋อชอบให้เขียนเล่น
ชอบเอียงตัวให้อย่างเงี้ย
อ๋อครับ นี่ตัวนี้พี่เขาบอกพูดได้สวัสดีครับ
สวัสดีครับยาง
สวัสดีครับ
พี่ปอพี่ปอ
ไหน
เร็วคุยเขา
ส่งเสียงให้
คุยเขาสิลูก
น้องๆฟังหน่อย
คุยกับเขาสิลูก
<laughs> ไม่ยอมคุยเลยสงสัยรู้ว่าจะถ่าย
เดี๋ยวถ้านั้นเดินข้ามสะพานนู้นไปก็ได้นะ
อ๋อได้ครับได้ครับนี่
มีให้ดูทั่วไปครับ
ได้ครับได้ นี่อันนี้ปลามังกร เห็นไหมตัวสีทองเลย
อาหารเข้า
ครับครับครับลูกครับ
ซื้อด้านบนเนี้ยได้อาหารผง
ไหนสกายพาไปสกายพาไปสกายจะให้ดูอะไรคะ
ปลา
อ๋อนี่ปลาอะไร
มีปลาตัวนี้ด้วย
อันนี้ปลาอะไรลูกไหนดูดิ ปลาอะโร วาน่าปลาอะโรวาน่า
และปลาตัวนี้
นี่น้องสกายบอกว่าให้มาดูปลาอะโรวาน่านะครับ
ไปเลยสั่งกาแฟเขาเลย
นี่
อ๋อได้ครับได้ครับ
นี่
นี่ก็มังกรปลามังกรเหมือนกันอะโรวาน่าเหมือนกัน
นี่ จับแอร์ตรงนี้
อ๋อแอบเหรอโอ้โห
แอร์ มีสามตัวนะ
แอบเหรอแล้วมองเห็นไหมเนี่ย
มองเห็นที่
รู้สึกว่ามันมืดๆนะ
ไป
อ่ะไป เอาไปดูข้างบน
มีตรงนี้ด้วย
อ๋อมีตัวนี้ด้วยเหรออ่ะ
นี่ปลาเล็กตัวใหญ่
อ๋อปลาตัวเล็กกับตัวใหญ่นะโอเค
ปลาเล็ก
เขาเรียกสั้นๆว่าปลามังกรก็ได้ครับลูก
ตกใจ
ตกใจเหรอน้องสกายตกใจเหรอ
ปลาวิ่ง
ตก
หนีเลยอ่ะ
รอวิ่งหนีเลยอ่ะ
ทำไงตัว
อ่ะมามีขึ้นไป
ด้วย
สั่งน้ำกินละ
ไปซื้ออาหารสัตว์ด้วย
ออกไปซื้ออาหารสัตว์ด้วยนะเดี๋ยวไปให้อาหารสัตว์กันนะอ้าวสกายตอนนี้เราก็เดินเข้ามาในร้านนะเรามาซื้ออาหารปลานั้นอ่ะมาดูซิข้างในเป็นคาเฟ่นี่สกายแนะนำ ช็อกโกแลตหน่อย ขนมเค้กหน่อยลูก นี่ภายในร้านโอ้โห น่ากินจังเลย ขนมเค้ก นี่เรามาซื้ออาหารปลากัน ใช่ไหมอาหารกระต่ายใช่ไหมสกายอยากจะให้อาหารอะไรคะ
ปลามิโก้
ฟลามิงโก้เหรอเดี๋ยวลองถามพี่เขาพากันก็
ปลาเล็ก
ครับ
ปลาเล็กคืออะไรอ่ะ
อ๋อครับปลาตัวเล็กกับปลาตัวใหญ่ใช่ไหม
ปลาเล็กคืออะไรอ่ะ
เรา ปลาตัวเล็กก็คือปลาอะไรอะไปดูซิปลาตัวเล็กปลาอะไร ปลาตะเพียนเนี่ย อันเนี้ยปลาตัวเล็กคือปลาตะเพียน
อุ้ยมีปลาตะบงสอง
อันเนี้ย
แม่จับพ่อ
ไม่ใช่คนละสายพันธุ์ครับข้างบนคือปลาอโลวาน่าครับลูกหรือเขาเรียกว่าปลามังกรลูกอันเนี้ยน่าจะเป็นปลาตะเพียน อันเนี้ย เราไปดูสะพานหน่อยไหม นี่อยากเดินไปดูที่สะพานอ่ะว่าสะพานมีอะไรอ่ะ
จับผี
อ่ะสกายเดินนำไปเลย โอ้โหโอ้โห ไหนอะไรคะ อะไรคะ อ๋อน้ำพุนะ
นี่
อ๋อนี่หงส์นี่หงส์ อันไหนดีดีลองเดินไปดูดีอุ้ยมีเป็ดด้วยสกาย
เด็กจ้าจ้า
เป็ดอาบน้ำในคลองใช่เปล่า ปลากระจ้องแลมองมา เพราะในคลองมีหอยปูปลา
กาบกาบ
กาบกาบกาบนะ
กา มานี่สิ
นี่มัมมี่เอา
มานี่
อาหารมาแล้วเนี่ยอาหารถูกมากเลยอ่ะอย่างละ 20 บาท
นี่
คุ้มมากเลยอ่ะให้ตรงนี้ด้วยแล้วเก็บไว้ให้ที่อื่นด้วยอ่ะสกายให้เลยลูก
เอามา
ไม่ใช้มือเทเทเอาค่ะ
เทเอาเบา
เททีละนิดนะพอพอก่อนเนี่ยให้มันมาก่อนแล้วค่อยให้เพิ่มอุ้ย
ๆนี่
ปิ๊บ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 
เขาเรียกเครื่องมา
ไหนสกายเขาเรียกเพื่อนมาเหรอ
แต่มันจะกินไหมมันไม่กินเรา
ไม่กิน
นี่มาแล้ว
ไม่เราต้องเดินไปให้ตรงนู้นหรือเปล่า
ต้องเดินไปตรงนู้นแหละ
อ่ะปะสกายข้ามสะพานไปเลยโอ้นี่น้องๆเป็ดตามมาเนี่ยดูสิ เนี่ยเป็ดเขาว่ายตามน้องสกายมาด้วยเนี่ยดูดิ เนี่ยดู โอ้โหเขาตามเพื่อนมาน้องสกายดูสิ
โอ้สวยมาก
เนี่ย อ่ะเดี๋ยวให้สกายให้หน่อยอ่ะให้ตรงนี้ก็ได้เนี่ย
เขามารอไงเนี่ยเขาให้มาหา
เนี่ยเขาว่ายมารอสกายนะเนี่ย
ไม่ต้องไม่กินอ่ะ
กิน
กินครับกินอ่ะน้องสกายเท
แล้วค่ะเททีละนิดดิเทนิดเดียวก่อนลองดู
นิดเดียวอ่ะลองดูนิดนึง
เห็นไหม
เนี่
กินยัง
ยมาแล้วเห็นเป้าเนี่ย
อ่ะให้อีกนิดนึงมาหลายตัวละ
ให้อีก
พอก่อนพอก่อน
เออ โอ้โหกินใหญ่
รอแป๊บนึง
กินอะไร
เลย
อ๋อ
โอ้
อยู่จะไม่ให้ ใจเขาหิว
เขาหิวใช่เขาหิวสกายมาให้อาหารฟลามิงโก้นะ
อุ้ยกระต่ายมา
อุ้ยมีกระต่ายมาด้วยกระต่ายวิ่งอยู่นอกกรงดูสิ
กระต่ายวิ่งมาหาก็
โอ้โหเขาเลี้ยงอยู่ข้างนอกเลยนะ
กระต่ายจ๋า
ไม่จริง
มันให้มันมีหญ้าให้กินมัน
เนี่ยมีกรงกระต่ายด้วยอ่ะ
เดินไป
นี่หม่ามีลองให้ฟลามิงโก้เอาว่า
เหมือนเขาต้องกินในน้ำมั้ง
อ๋อมันหล่น
ไม่ต้องกินในน้ำ
เออรู้สึกว่า
เขาเคยให้
ทุกที่แล้วเขาจะให้ในน้ำนะใช้ผสมน้ำมันอาจจะเคี้ยว
ผสมน้ำผสม
ไม่ได้มั้ง
พร้อมน้ำนะนี่มาดูมันนั่ง
เออ อาจจะกินพร้อมน้ำเนี่ยสกาย
นี่ไงลอยเต็มน้ำ
กระต่ายจ๋า อ่ะดูหม่ามีให้หม่ามีให้แล้วเห็นปะ
มันไม่กินอ่ะกินไหม สงสัยชอบแครอทมากกว่าปะ
อาจจะชอบแครอทมากกว่า
อ๋อเอาไปละเอาไปละ
โอ้ไหนดูซิไหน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 
นี่นู่นมีตัวนั้นอีกตัว
ไม่ต้องจริง
อ๋อนี่ มีตัวนู้นอีกตัว
นี่
ไม่ได้อยู่ในกรงเลยนะกระต่ายนะกระต่ายอยู่ข้างนอก
ไหนลองเดินไปดิจับด้านนี้จับด้านนี้นี่จับตรงนี้โอเค
นี่เอ้ยกระต่ายเข้าไปกรงฟลามิงโก้สกาย
เอ้ามันเข้าไปฟลามิงโก้ ไม่รู้
นี่กระต่ายแอบเข้าไปกรงฟลามิงโก้โอ้โห
มันมีรู
นี่ดูฟลามิงโก้งงเลยอะฟลามิงโก้งงเอ๊ะนี่ตัวอะไรเนี่ย นะนี่ตัวอะไรเนี่ยเรากินได้ไหมเนี่ย อ๋อเป็นเพื่อนกันนะนี่กระต่ายกับฟลามิงโก้เป็นเพื่อนกันสกายนี่เป็ดกำลังมองอยู่น้องๆดูสิเขากำลังมองแบบงงๆเอ๊ะอะไร อ๋อกาบกาบเหรอ
เนี่ยเอ๊ะเนี่ยตัวอะไรเนี่ยกัน
เนี่ยตัวอะไรเนี่ย เอ๊ะนี่ตัวอะไรนี่เราให้อาหารอะไรอยู่เนี่ย
มีอะไรนะโฟ
เนี่ยสกายเขามองหน้างงๆนะจริงๆนะเนี่ยเป็ดตัวเนี้ยว่าเอ๊ะเมื่อกี้หม่ามีให้อะไรเขากินนะ ห้ามให้อาหาร
อ๋อห้ามให้ค่ะให้ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
No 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 you cannot
เนี่ย
เขามีอาหารให้มันลูกถ้าเอาอย่างอื่นให้เดี๋ยวเขาจะไม่สบาย
เขากลัวสัตว์ท้องเสียลูกถ้าเราให้มั่วปุ๊บสัตว์จะไม่สบายครับลูก
ตัวนี้ปีนขึ้นมากินในกรง
เนี่ยดูสิ นี่แสดงว่าหิวมากนะเนี่ยตัวเนี้ย
หรือออกไม่ได้
หิวแบบไม่เกรงใจใคร ปีนเข้ามาอยู่ในกรงอาหารตัวเดียวเลยไหนน้องๆนี่
มามีลิงตู้
นี่
มามีมามีจ๋าลิงตู้
วอลลาบี้ วอลลาบี้เผือกตัวนั้นเผือกตัวนี้ไม่เผือก
มามี
ลองดิลองให้สิคะ ว่ากินไหมอ่ะเขาไม่ได้ห้าม
ลองให้กินไหม
กินไหมคะ
กินไหม
ไม่จริง
ไม่กินนอนนอนอย่างเดียวเลย
นอนอย่างเดียวเลยอ่ะสกายเดี๋ยวเราให้อาหารเต่ากัน
เข้าไหมอ่ะ
มามีให้
เข้าไหมมีอุ้มเข้าไป
เต่าเต็มเลยเนี่ยเดี๋ยวดีเข้าไปให้ก็ได้
เข้าไหม อ่ะสกายหลบ
โอ้โหน้องๆดูสิเต่ามากันหลายตัวเลย เต่ามากันหลายตัวเลย เอามา กินกันนะ อ่ะกินไหมกินไหม นี่ หิวไหมอย่ากัดผิดนะถ้ากัดมือนะจะเจ็บนะ อ่ะเอาป่ะ อ่ะกิอ่ะ โอ้โห อ่ะเดี๋ยวให้ดีๆอ่ะ โอ้โหเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อ่ะเดี๋ยวดีให้ตัวนู้นน้องๆดูมาอีกเพียบเลยกำลังเดินมาเนี่ยเขาเห็นดีมาให้อาหารเนี่ย เอามา อ้าว นี่เขากินใหญ่เลยนะ ว่าไงครับลูก
ให้เรา
อ๋อสกายโยนให้เต่าเหรอนี่เต่ามาอีกหลายตัวเลยสกาย โอ้โห นี่ใครว่าเต่าเดินช้านี่แทบวิ่งแล้วนะ นี่อ่ะดีให้ อย่ากัดมือนะ อย่ากัดมือนะโอเค นี่เดี๋ยวดีจะเดินไปให้ตัวนู้นอีกตัวหนึ่ง เขาเดินมาสงสารเขา เดินมาไกล มา เอาไหม ตัวนี้มาตัวนี้มาเร็ว โอเค กิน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  เอามา นี่เรามีใบๆด้วย เดี๋ยวเรา ไปเอามาให้อีกอ่ะกิน อันนี้ นี่นี่นี่อึ๊บ อึ๊บ
ไปเท่านั้นเอง มันจะชอบกินใบหม่อนมาก
เอ๊ะ
ใบหม่อน
ดู
คือทำให้มันบอกว่า
นี่ดูแทบวิ่งอ่ะแทบวิ่งอ่ะ จะวิ่งอ่ะ
ไม่อยู่บนหลังเต่า
อ่ะกินอ่ะใจเย็น
ระวังกระแทกปาก
ตรงหนังเต่าด้วย
ๆอ่ะมา อ่ะดูดีให้ เอาปะล่ะ มันกลัวหรือว่าอะไร
เข้าได้เปิดประตูเข้าได้เลย
นี่ดู น้องๆเต็มเลยอ่ะ
มาไม่ต้องแล้ว
อ่ะมากันหลายตัวอ่ะ อ่ะ เดี๋ยว
ระวัง
โหดูกินกันหลายตัวเลยอ่ะ
นี่ไงมันเดินมาแล้วเนี่ย
นี่สกายอ่ะ เดี๋ยวดีลองให้ดิ ว่าเป็นไงอ่ะ กินมาละปึ๊บ เฉียดมือดีไปนิดเดียวเนี่ยลองจับดิเป็นไง อ๋อเขาไม่ให้จับนะจับไม่ได้
ทำไมต้องบอกกับ
ไปแล้วนะบ๊ายบายนี่อุ้ยปลาช่อนอเมซอน
ตัวใหญ่มากสกายระวังนะลูก
เนี่ย เอปลาช่อนอเมซอนมันกินไอ้นี่นี่มันกินอาหารเป็นไม่ใช่เหรอเอ้ยไม่ใช่
กินเหรอ ใช่แล้ว
กินพวกสัตว์
ลูกปลากิน ลูกปลากินเห็นป่ะตัวใหญ่มากไหม
กินพวกสัตว์เป็นๆอ่ะ
ใหญ่ไหม
น้องๆเห็นไหม เนี่ย
ใหญ่มากเลยเป็นเมตร
น่าจะไม่เห็น
โอ้นู่นก็มีโหมีหลาย
อู้นี่ปลาช่อนอเมซอนมันกินเขาเรียกว่าอะไรอ่ะกิ
กินปลาเนื้อปลาใช่ไหม
นปลาด้วยกันมั้ง
อ่ะงั้นไปให้อาหารหงหงรอ
อันนี้ฝนตกหรือว่า อะไร เหมือนฝนตกเลย
กำลังลังเลยอ่ะให้สกายเทอ่ะ
อ่ะสกายเทเดี๋ยวฝนตกแล้วลูก
ไปแล้วนะ
ไปแล้วนะอ่ะให้เพื่อนๆดูทีนึง
โอ้โห
อุ้ย อ่ะให้เพื่อนๆดูทีนึง เพราะว่าฝนตกแล้วเดี๋ยวเราต้องกลับละ เดี๋ยวน้องสกายไม่สบาย อ่ะไปสกาย
ดูหนังดูตัด
อ่ะสกายอ่ะบอกเพื่อนๆนะครับฝากกดติดตามน้องสกายด้วยนะครับ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งดิ้งดิ้งดิ้งบ๊ายบาย
บ๊ายบาย